แล้วนี่กำลังจะไปเยี่ยมญาติพี่ออนนะคะทุกคน พี่เบียร์จะไปไหนคะ
เออไปด้วยกันนั่นแหละไปละ
พี่บ้านจะไปไหนคะ ไปด้วยกันนั่นแหละ เอาไปด้วยกันครับ
ใช่ครับ มาเยี่ยมคนไข้คนไข้อยู่ห้องไหนนะครับ
อยู่ในห้องหัวใจนี่แหละค่ะ
อ้าวไม่ใช่208เหรอโอเค ไปแล้วครับ
ไม่ได้กด record
ก็จังว่าเว้า สู่พวกหลานฟังอยู่ว่า อัน ฉีดยาวัคซีนเข็มสองน่ะมื้อมันเป็นจัง คันแม่นว่าสมมุติว่า มันดันขึ้นเทิงตายมันเป็นลง คล้ายๆกับว่า คันได้เว้าให้ฟังก็บ่จักดอกเพิ่นสิบ่เคยเป็น คนพวกชาวไร่ชาวนาเขาจั่งเป็น